สวัสดีครับพบกับช่องพี่ทองหมูป่าหมูดำนะครับผม พามาอัปเดต น้องหมูนิ่มครับ แม่ท้องแก่ครับ อันนี้หมูป่าเลือดผสมนะครับ เพศเมียครับอายุปีกว่าๆแล้วครับ นี่ก็เป็นท้องที่2แล้วครับ ใกล้จะคลอดแล้ว ประมาณต้นๆเดือนตุลานี่น่าจะคลอดแล้วครับผม คอกแรกได้ลูก5ตัวครับ รอลุ้นว่าคอกนี้จะได้กี่ตัว ใช้พ่อพันธุ์เป็นเจ้าทองนะครับพ่อพันธุ์ประจำคอกของเรา ถ้าท่านได้ดูคลิปเก่าๆก็จะเห็นนะครับว่า ได้ถ่ายเจ้าทองไว้ในหลายๆมุม ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่หุ่นสวยครับเป็นหมูป่าเลือดผสมเหมือนกันครับ หุ่นสวยใหญ่แล้วก็ยาวครับ นี่ก็ให้ย้ายเข้ามาอยู่ในคอกปูนกันหมดแล้วครับหมูเพราะ ก่อนหน้านี้พื้น เละครับเป็นพื้นดิน ก็พื้นเละแล้วก็ ฝนตกเยอะก็เป็นโคลน หลังคาไม่ดีครับ หลังคาเป็นสังกะสีเก่ากับกระเบื้องเก่าครับมันแตก น้ำมันก็เลยไหลเข้า รั่วลงมาได้ แต่ผมก็ยังชอบพื้นดินเหมือนเดิมนะครับเพราะผมว่าพื้นดินมันทำให้หมู ได้มีกิจกรรม ผ่อนคลายคลายเครียดของเขาเขาก็ได้ขุดดินเขาได้เล่นดินนอนดิน พื้นปูนเขาก็ไม่มีกิจกรรมอะไรเล่นนะครับนอกจาก หาพวก ต้นกล้วยใบกล้วยมาให้เขากัดให้เขาแทะเล่นคลายเครียดไป ที่คอกก็ ให้อาหารไปแล้วครับให้อาหาร ลดต้นทุนครับใช้กล้วยสับลำแล้วก็เศษอาหารผสมกัน หลักๆเป็นต้นกล้วยครับต้นกล้วยสับลำก็ให้แค่นิดหน่อย เพื่อให้หมูมีโปรตีน มีไขมัน เพราะลำนี่ หมูกินแล้วอ้วนครับ เดี๋ยวพาไปดูเจ้าทองครับพอดีว่าปล่อยน้องหมูแดงเข้าไปจะไปผสมพันธุ์กับเจ้าทอง น้องหมูแดงก็ มีอาการเป็นสัตว์แล้วครับ ก็เลยปล่อยให้อยู่ด้วยกัน นี่ครับเจ้าทอง ก็ยาวครับ ยาวแล้วก็ใหญ่ เชื่องครับ เจ้าทองนี่เชื่อง เชื่องมากครับ นี่ก็อายุปีกว่าๆแล้วครับ เจ้าทอง ชอบครับ ชอบให้เกา ชอบให้จับ เชื่องดีครับ น้องหมูแดงครับ หย่านมลูกได้เดือนกว่าๆแล้วครับ แล้วก็มีอาการเป็นสัตว์ ก็อยากได้ลูกน้องหมูแดงช่วงเดือนเมษาครับ ก็เลยให้ผสมพันธุ์ในเดือนตุลานี้ มีอาการเป็นสัตว์พอดีก็เลยจับเข้าคอกเจ้าทองไปเลยครับ ก็ถ้าผสมเดือนตุลานี้ก็ หมูก็จะคลอดประมาณเดือนกุมภาครับ แล้วก็มีเวลาเลี้ยงอีก2เดือน มีเวลาเลี้ยงอีก2เดือนก็ได้ปล่อยประมาณได้เปิดแบ่งประมาณเดือนเมษาพอดีครับสงกรานต์ ในคอกก็เน้นหมูป่าเลือดผสมครับ ก็เลี้ยงง่ายครับ เชื่องแล้วก็กินง่าย ที่คอกก็เริ่มเลี้ยงได้ 7-8 เดือนนี้แล้วครับ ก็ยังต้องหาประสบการณ์ต่อไปครับ หมูป่าที่เลี้ยงนี่ก็ไม่ใช่ลูกเพาะจากคอกครับ เป็นหมูป่าที่นำเข้ามาหมดเลย เจ้าทองนี่เอาเข้ามาตอนอายุ7เดือน น้องหมูนิ่มเอาเข้ามาตอนอายุ8เดือน น้องหมูแดงตัวนี้ก็นำเข้ามาตอนอายุ6เดือนกว่าๆครับ นี่ก็ท้องไปหนึ่งคอกแล้ว ก็กำลังจับผสมพันธุ์กับเจ้าทองอีกรอบหนึ่งฝากติดตามผลงานในเพจพี่ทองหมูป่าหมูดำด้วยนะครับผม